ครับ มื้อนี้บ่าวต้อมพาเบิ่งนักร้องครับ มื้อนี้พาเบิ่งนักร้องโตเป็นๆ ครับ อี๊ด ศุภกร มื้อนี้ โอ้ย ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวต้อมก็มาถ่ายนักร้องคือกันครับมื้อนี้
นะ รู้สึกว่าหน้าใหญ่ส่ำกันเลยพี่น้อง บ่าวต้อมชาแนล
ครับ
พี่สาวของเราเองกับมาตัวเอง สวัสดีครับ
บ่าวต้อมมาเบิ่งนักร้องคือกันครับมื้อนี้ โอ้
พี่น้องกับพี่น้องกันหมด
ครับ มาเบิ่งใกล้ๆ โตเป็นๆ เลยครับมื้อนี้ เอาแบบใกล้ๆ เลยครับมื้อนี้
อ้ายต้องขอโทษที
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาร้องงานบุญของน้าบ่าวเพิ่นครับ น้าบ่าวเพิ่นอยู่ฝั่งพุ้นครับ ครับ อันนี้คือน้าบ่าวเพิ่น งานบุญของน้าบ่าวเพิ่นเนาะครับ นะ นายบุญทัน สิงห์ทองครับมื้อนี้ ครับ มา
หมอนใบเก่า ที่เฮาเคยนอน
ครับ มื้อนี้เป็นงานบุญ บุญแจกข้าวนำน้าบ่าวของอี๊ด ศุภกรครับ มื้อนี้ก็อยู่ที่วัดบ้านหนองตอครับ เพิ่นก็มาร้องเพลง พี่น้องก็มาหลาย หลายคักครับมื้อนี้พี่น้องมาหลาย FC ก็มาหลาย บ่ว่าสิเป็นด้านนี้แล้วก็ว่าสิเป็นด้านพี้ครับ หลายคักมื้อนี้ ทางพุ้นก็สิเป็นเครื่องเสียงของบ่าวต้อมครับมื้อนี้ เครื่องเสียงก็ดังดีอยู่ครับมื้อนี้ มา บ่าวต้อมสิพามาเบิ่งทางพี้ครับ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งทางหน้าครับ เบิ่ง มื้อนี้เพิ่นก็ร้องเป็นเพลงของเพิ่นเองครับ ร้องเป็นเพลงของเพิ่นเองมื้อนี้ นะ บ่าวต้อมให้เบิ่งใกล้ๆ นะ เอาแบบใกล้ๆ จ๊ะๆ เลยครับมื้อนี้
ครับผมครับ
มีโอกาสได้มาร้องเพลงให้พี่น้องฟังครับ ม่วนซื่นหัวแซวกันครับมื้อนี้
เอา ขอบคุณหลายครับผม เอาเทื่อหนึ่ง อีกหนึ่งผลงานเพลง
ม่วนหลายมื้อนี้ครับ ม่วนหลาย มา
อ่ะ เดี๋ยวนะครับผม
ไป บ่าวต้อมหลบไปหาเครื่องเสียงก่อนครับบาดนี้
ลิปโฟม amino acid ลดสิวตัวดังที่
สิหลบไป
80% ได้ยืนยันนะครับว่าลดโอกาสการเกิดสิวใหม่ได้จริง ตัวที่ชูโรงเลยนะครับก็คือ Salicylic acid ก็มีตัว
ลองไหมครับ
IPMP ช่วยกำจัดเชื้อ C. acnes ตัวที่ก่อให้เกิดสิวได้
เอาครับ ครับผม
สิวใหม่หลังล้างเนี่ยรู้สึกว่าผิวนุ่มเด้งเลยค่ะ
ครับ มื้อนี้มีเครื่องเสียงอยู่นี่ครับ เครื่องเสียงก็เป็นของเอกซาวด์
นะครับ เดี๋ยว
บ่าวต้อมก็ได้ซื้อมา
เปลี่ยนนะครับ
มาใส่
นะครับ
มาใส่ในชีวิตประจำวันนะครับ มีโอกาสได้มาซอยงานเพิ่นมื้อนี้ก็เลยเอามาครับ ครับ มา ครับ ตอนนี้นักร้องเพิ่นก็ได้คีย์เพลงเองเพิ่นครับ มื้อนี้มาคีย์เพลงเองเพิ่น บ่าวต้อมก็ทำหน้าที่ถ่ายคลิปก่อนครับ มื้อนี้บ่ได้คีย์เพลงให้เพิ่น เอาให้เพิ่นคีย์เองครับ ถืกใจตัวใดก็ร้องเอามื้อนี้ครับ มา
ครับ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ เรียนเชิญพี่นะครับ เล็กนะครับ มา
โอเคครับ
ร่วมสนุกด้วยกันนะครับผม
ฟังเพลงเพิ่นร้องให้ฟังครับ
ครับผมครับ
ม่วนหลายครับ
ไหวบ่ครับ
มื้อนี้มีพ่อใหญ่ อบต. เข้ามา
เพลงครับผม
เป็นประธานในงานครับ มาย่องนักร้องครับมื้อนี้
พี่เล็กของเรานะครับผม
พ่อใหญ่ อบต. ครับ ย่องม่วนคักมื้อนี้ครับ นักร้องเพิ่นสิไปยืนร้องอยู่ทางศาลาครับ บ่าวต้อมก็มีโอกาสถ่ายอยู่นี่นะครับ ย่างขึ้นไปแล้วครับ มา
เป็น
ม่วนๆ นำกันครับมื้อนี้
เป็นคนฮักของเจ้า
เอา นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละครับ ครับพี่น้อง ถูกใจฝากไลค์ฝากแชร์ช่องบ่าวต้อม ชาแนลครับ
มีความหวานซึ้ง
พ่อใหญ่ อบต. พ่อใหญ่ อบต. ครับ
ให้จดให้จำในหัวใจ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไว้ก่อน พบกันใหม่กับบ่าวต้อมครับผม สวัสดีครับ